ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ามื้อนี้ก็เข้าสู่ช่องสมหวังพารวยนะครับเด้อครับ อ่ามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีที่สมหวังได้มา อำเภอสังคมนะครับพอดีได้มาบ้านเทพประทับนะครับ อ่าจะได้มาทำบุญอยู่วัดบ้านเทพประทับด้วยครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับยังได้ฝากบุญฝากกุศลให้กับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญบ่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ดีคุณครูบาอาจารย์ก็ดี นะครับมาญาติธรรมสุขุสุคนนะครับเด้อครับ นะครับเพราะผมก็ได้มีโอกาสนะครับ มาที่ บ้านเทพประทับจังหวัดหนองคายนะครับได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล นะครับก็สิได้มาถ่าย รูปถ่ายวิวงามๆนะครับอยู่บนวัดบนภูเขา นะครับให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับได้ชมกันเอาบุญฝากพ่อพี่น้อง สุขุสุคนนะครับเด้อนี่ก็เป็นโบสถ์เป็นวิหาร ที่เพิ่นได้สร้างไว้แล้วนะครับเด้อ ครับ ครับนะครับพ่อพี่น้องนะครับยังไงก็เอาบุญเอากุศลนำกันเนาะครับเนาะ ครับให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุข คนนะครับเด้อ ครับ อันนี้คือ วัดจอมแก้วนะครับเนาะวัดจอมแก้วนะครับอยู่ ที่นะครับบ้านเทพประทับนะครับวัดจอมแก้ว นะครับเอาบุญกุศลฝากพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่โชคดีนะครับเด้อ โชคดีนะคุณแม่เด้อคุณแม่เศรษฐีเด้อ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามขวากห้ามไข้เด้อ ห้ามตายอีกตั้งหากสิบ่มีผู้มาวัด <laughs> ห้ามไว้ก่อนนะ <laughs> มันสิบ่มีผู้มาวัดเด้
ลูกเต้าลูกหลานต่อเนื่องมาอยู่ดอก
<laughs> เอ้า ก็เลยก็เลยก็เลยว่าตาแม่ก็ร้อยกว่าปีนี่แม่ก็เลยบอกว่าห้ามเด้อแม่เด้อซะเด้อ <laughs> เออ ครับเอาบุญเอากุศลฝากญาติธรรมสุขุสุคนกันเด้อมาเฮ็ดบุญมื้อนี้เนาะหลวงพ่อ เออเอาบุญฝากเพิ่น ว่า เออเป็นอานิสงส์ผลบุญ ปฏิว่าหนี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 ศีลกันหนีได้อยู่ดอกแต่ว่าหนีตายหนีบ่มุมเด้อติ <laughs> <laughs> เอาบุญเอากุศลฝากญาติธรรมสุขุสุคนนะครับเด้อมีโอกาสก็มาเฮ็ดบุญนำกัน เมื่อใดเราขอบคุณพ่อบุญบั้งไฟไหม สิบสามมิถุนาบอกเหรอ โอ้วันที่สิบสามมิถุนายนนะครับฝากบุญฝากกุศลกับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน เพิ่นสิได้มาร่วมบุญนำเฮามาแห่บั้งไฟ เออเออ เป็นประเพณีหมู่บ้านเฮาเนาะ ครับ เออเป็นโอกาสดีเฮาฝากบุญฝากกุศลไปฮอดสุขุสุคน ครับผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญก็สิได้เชิญสุขุสุคนนั่นแหละ เออบ่ว่าบ้านใกล้เลียงเคียง สมหวังกับข้าเหลาการบักพร้าวไปฝากหลวงตา หลวงตาสั่งมาไปหลวงพ่อ เออโอ้ยเนี่ยเหลาการบักพร้าวมาฝากได้เด้อสิได้เอาไปฝากเพื่อนมองหันมองนี้อาสันโอ้ ผู้ใดท่านการบักพร้าวนี่ก็สิเป็นนางฟ้าเด้อ เออบาดนี้ <laughs> สิได้ขี่การบักพร้าวหัววันนี้เตี้ย <laughs> เออท่านการบักพร้าวก็สิเป็นนางฟ้า <laughs> เมื่อนั้นเหลาฮอดตีสองหมดแล้วการบักพร้าว เออเออเป็นบุญเป็นกุศลตัว ครับ <laughs> ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญ เออ <laughs> เออ เอาฝากเด้อฝากเด้อฝากฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลานมามาสิมาเอาบุญบั้งไฟอ่ะฝากไป นะครับสมหวังสิเป็นสะพานบุญให้ เออบอกลูกบอกหลาน เออบอกลูกบอกหลานแล้วแล้วมาเอาบุญเด้อบั้งไฟเฮา เออนั่นละบอกลูก เออเออ เอาคุณแม่เพิ่นสิฝากเด้อ คุณแม่คุณแม่เพิ่นสิฝากเด้อคุณแม่เด้อฝากบุญฝากกุศลฝากลูกฝากหลาน มาเอาบุญบั้งไฟ อยู่ที่หมู่บ้านเทพประทับนะฮะ เออวันที่สิบสาม สิบสี่มิถุนายนเนาะครับเนาะ วันที่สิบสาม สิบสี่มิถุนา เออแม่นบ่คุณแม่ แม่นเนาะ เออเออ
คือว่ามีหมอลำพร้อม
โอ้มีหมอลำพร้อมแม่นบ่แม่
มีหมอลำซิ่ง
เออหมอลำซิ่ง
มีมวยพร้อม
โอ้มวยพร้อมโอ้บ่ธรรมดาตัวนี้เออ โอ้งานนี้อย่าพลาดนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องห้ามพลาดนะครับ เออห้ามพลาดห้ามพลาด เออ นะครับ เอาจังใดคันสิ คัน เออ ครับ อืมโอ้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะตอนนี้เป็นงานใหญ่ตอนนี้เออ งานบุญบั้งไฟเฮาเนาะ เออ เออ
อ่านไว้แล้ว
เออ ฝากเลยคุณแม่หนิงฝากเลยฝากเลยฝากลูกฝากหลานมาเอาบุญบั้งไฟใหญ่ เออบ้านเทพประทับ วันที่สิบสาม สิบสี่ เออก็ขอเชิญได้เชิญได้เชิญได้เชิญสุขุสุคน ครับนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับเด้อผมได้มาวัดอ่าอยู่บ้านเทพประทับคือวัดจอมแก้วนะครับวัดจอมแก้วบ้านเทพประทับ นะครับอ่าอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายอ่าได้ยินว่าเพิ่นอ่าสิเอาบุญใหญ่ บุญบั้งไฟนะครับบุญใหญ่คือบุญบั้งไฟบุญประจำปี นะครับมีอ่า อ่าแนวงานพร้อมนะฮะมหรสพ แนวงานนะครับก็คือเราสามารถได้เข้ามาเที่ยวมาหยังได้เด้อครับเด้อ นะครับอยู่สถานที่วัดจอมแก้วนะครับวัดจอมแก้วบ้านเทพประทับนะครับนี่คือสถานที่วัดครับวันที่สิบสามนะครับ วันที่สิบสามก็คือมีมวยนะครับ อ่ามีมวย วันที่สิบสามก็มีมวยมีหมอลำ คณะดังนะครับหมอลำ คณะดังอ่าฝากพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนเพียอยากมารวมบุญรวมกุศล อ่าอยู่บ้านเทพประทับนะครับก็ขอเชิญได้เชิญพ่อแม่พี่น้องเชิญญาติธรรมเชิญลูกเชิญหลานเพื่ออยากมาเอาบุญบ้านการซื้อบ่ถึงผมก็ขอเป็นสะพานบุญ ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับให้กับลูกกับหลาน สุขุสุคนนะครับเด้อครับนะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดี ที่ตัวผมเองนะครับได้มา ร่วมบุญร่วมกุศล ได้มากินมาทาน อยู่ที่วัดจอมแก้วนะครับบ้านเทพประทับ ก็เอาบุญเอากุศลให้กับพ่อพี่น้องสุขุสุคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เงินไหลน่องทองไหลมา ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อครับเด้อ ครับอันความเจ็บก็อย่าได้อันความไข้ก็อย่ามี ผมฝากบุญฝากกุศลให้กับญาติธรรมสุคนให้กับ เอฟ ซี สุคนละให้กับคุณพ่อคุณแม่สุขุสุคนนะครับขอเป็นสะพานบุญ บอกบุญ วันที่สิบสาม สิบสี่ บ่ว่าลูกว่าหลานอยู่ไกลอยู่ไกลก็อยากมารวมบุญรวมกุศลเอาบุญบั้งไฟบุญประจำปี อยู่บ้านเฮากะเชิญได้นะครับเด้อเชิญได้นะครับ ก็ขอเชิญได้สุขุสุคนนะครับ ได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันนะครับ เออ ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง นะครับ ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งก็ขอเชิญนะครับ จังใดสมหวังก็สิเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญสุขุสุขคน เงินไหลนองทองไหลมาบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ผมสมหวังก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้นะครับเด้อโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ